สวัสดีครับผม เนี่ยวันนี้จะมาลองทำความสะอาดไอ้คราบ ไอ้พวกเนี้ยครับ ดำๆที่มันติด แบบเนี้ย เขาเรียกอะไร ขี้กากเหรอ เดี๋ยวมาลองดูว่า เจ้าตัวนี้ นี่ อัน น้ำยาล้างห้องน้ำเรานี่แหละครับ เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะออกไหม นี่เลย ขัด น้ำยาครอบจักรวาลหรือเปล่า
โอ้ยก็ยังรอยเดิมอ่ะ
เดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะออกไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แค่อยากลองครับ คอยดูว่ามันจะใสขึ้นบ้างไหม อ่ะ แต่เหมือนมีคราบดำๆออกนะ เนี่ยผมก็จะจุ่มอย่างเงี้ยครับ นี่ผมเทใส่ถุงมานะ ให้บอกยี่ห้อไหมฮะ บางคนก็ใช้เป็ดนะครับ แต่บ้านผมมีวิกซอล ลองดู ลองดู เดี๋ยวก็รู้ครับ ว่ามันออกหรือไม่ออก รู้ไปพร้อมๆกันนี่แหละ เห็นมีขายสารพัดน้ำยากัน แต่ผมเคยดูแล้วอะครับ เวลาที่เขาเอาไปฉีดอะ ฉีดใส่พวก อะไรอะ อลูมิเนียมที่เป็นคราบเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผมดูจากพอ เวลาเขาฉีดใส่เข้าไปแล้วอะ มันจะเป็นฟองเหมือนแบบ เออ เราก็เคยแบบล้างห้องน้ำเวลาแบบ น้ำยามันถู มันถูกพื้นนะครับ มันก็เป็นฟองขึ้น หรือว่าเอามาราดใส่อลูมิเนียมนะครับ ที่เป็นแข้งอลูอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นฟองเหมือนกัน ผมว่ามันก็น่าจะกัดเหมือนกันอะ อืม ก็ลองดูง่ายๆอย่างเงี้ย เผื่อมันออก ไปซื้อเขาบางทีขวดเป็นร้อยเหมือนกันนะ นี่ผมก็จะใช้น้ำยา เช็ดกระจกเนี่ยครับ ฉีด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  จริงๆเราใช้น้ำเปล่าล้างก็ได้นะครับ ผมอาศัยว่าสะดวกหยิบใกล้ๆมือ เอาล่ะดูหน่อยนะ จากคราบ ที่ถ่ายให้ดูครั้งแรก เป็นไง ผ้าอยู่ไหนอะ เดี๋ยวรอผ้าเช็ดให้ดูนะ ฟืด อ่ะ เป็นไงครับ ดีขึ้นไหม แต่ผมว่ามันใสขึ้นนะ เดี๋ยวลองซ้ำ เดี๋ยวลองซ้ำ ไปลองดูกันได้ ผมว่าน้ำยาล้างห้องน้ำอ่ะมันมีหมดทุกบ้านอยู่แล้วแหละ หรือว่าที่เขาทำขายกันเขาไปเอาน้ำยาล้างห้องน้ำมา ใส่ขวด แบ่ง แล้วก็ขาย เช็ด เห็นไหม น่ะ เงาขึ้นมานะ ใช้ได้อยู่นะ นี่ฮะ ดูเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่ได้เช็ดนะครับ เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้บ้าง เนี่ยคอยดูนะ น้ำยาล้างห้องน้ำปกติแล้วถ้าเราราดลงพื้นนะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นฟองแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยครับ นะ เดี๋ยวลองดู นี่ เห็นไหม ผมว่ามันดำออก ผมว่ามันออกนะ เอาไปลองทำกันดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้าง เนี่ยผมว่ามันก็ออกแหละ ถึงมีคราบดำๆออกอย่างเงี้ยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาน้ำยาฉีดกระจกมาฉีดก่อนไป นี่เลยครับ ฉีดล้าง อ่ะ เงาขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวผ้าเช็ดก่อนครับ ดูนะ ผมเอาผ้าเช็ดนะ ฟืด เป็นไง ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เอาไปลองใช้กันดูครับ เนี่ยจริงๆเมื่อวานผมก็แอบลองแล้วล่ะหน่อยหนึ่งตรงเนี้ย เมื่อวานตรงเนี้ยดำมากเลยครับผมก็เอาน้ำยาล้างห้องน้ำนี่แหละ เอาแปรงมาแปรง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 สักแล้วก็ก็เอา น้ำล้างทิ้งไว้สักครู่หนึ่งครับมันก็จะออกมาอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าจะให้ดีนะผสมพวกน้ำมันดีเซลอะไรอะ น่าจะดี แต่ระวังอยู่อย่างหนึ่งนะอย่าใช้อย่าทำตอนที่แบบว่า แข็งเรามันร้อนเนี่ยมันจะทำให้อลูมิเนียมมันด่าง คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ มีอะไร ดีๆเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ชมกันอีก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ